บางว่าขาหมูแหละอร่อยสุดแล้ว
ครับตรงข้ามนะพี่
ตรงข้ามเลย จอแตกครับ ทัชสกรีนแตกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับ หน้าจอเข้าหน้าเมนูปกตินะฮะเดี๋ยวโอเคเราลองมาเปลี่ยนทัชสกรีนดูแล้วก็ ว่า การ์ดเสียหรือเปล่านะครับ จืดจืด โอเคเรียบร้อยครับ
เหมือนตกอยู่ในกระแส เหมือนเห็นแสงบุญสว่างแจ้ง เหมือนหลวงตาคอยเตือนและสอน ทำให้ใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังหมดทุกข์ เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนร้ายจะกลายเป็นดีมาก เหมือน ที่ลูกนั้นได้มาพบ หลวงตา ชีวิตลูกจึงได้ดี ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร โอ้หลวงตา ทำให้ลูกรู้จัก เมตตา ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีหลวงตานั้น อวยพรให้ หัวใจ อยากให้หลวงตารู้ ลูกไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ลูกได้สวดมนต์ ได้รับฟังคำสั่งสอนได้รู้โดยไม่ต้อง รอ จักรพรรดิทำอย่างไร
Sabbe
Buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā จเจกานัญจะยัง พลัง อะระหันตานัญจะเต เชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัญจะยังพลัง อะระหันตานัญจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐา มิ
กราบครับ ไว้ชีวิตนะ พุทธัง
ชีวิตังเม ปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเชมิ สังฆังชีวิตังเม ปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌา จาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
สาธุอายุวัณโณสุขังสลัง
สาธุ
จักรพรรดิคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอจักรพรรดิทำอย่าง ไร